สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูวิธีการปลดล็อกหน้าจอของเครื่องจีนนะครับ ด้วยการ wipe Data วิธีการเข้าจะยากหน่อยนิดหนึ่งเพราะว่าจะทำให้เราเข้ายากก็ตอนที่ว่าเราจะกดปุ่มเพิ่มเสียง กับปุ่มปิดเปิดพร้อมกัน แต่มันจะเข้ายากนะครับ ผมกดพร้อมกัน 2 ปุ่มครับ คือปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงและปิดเปิด วิธีนี้นะครับก็จะ ค่อนข้างจะเข้ายากเข้าตั้งหลายรอบกว่าจะได้ รอบนี้ก็มากดดูแล้วก็ปล่อยที่ปิดเปิดนะครับ มันขึ้นเป็นจอสีฟ้าพวกเครื่องจีนนี่มันจะช้านิดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ กดแช่ไว้ตรงที่ตัวเพิ่มเสียงอยู่นะครับ ผมกดไว้อยู่ตอนนี้ คือผมจะให้มันเข้าหน้าโหมดเห็นไหมขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็มารอนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งในการรอที่จะเข้าหน้าโหมด wipe data factory reset นะครับ คือเราจะพยายามกดนะครับ กดเพื่อจะให้มันเข้าคือกดปุ่ม เพิ่มเสียงกับปุ่มปิดเปิดพร้อมกันนะครับ แล้วมันก็จะเข้าในปกตินะตอนนี้ผมพยายามทำอยู่ก็คือว่ามันไม่ยอมเข้าเพราะมันจะใช้เวลาในการ เข้าโหมดนะครับ มันจะยากหน่อยนิดหนึ่ง โอเคนะครับ พยายามนิดหนึ่งก็รอเป็นจังหวะของมัน แล้วก็เราก็กดกดนะครับ ตามจังหวะของมัน แล้วเราก็จะเข้าได้ อันนี้พยายามทำอยู่อ่ะไม่เข้านะครับสองปุ่มนี้ก็ไม่เข้า รอกดพร้อมกันปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มปิดเปิดนะครับ ที่มันจะเข้าได้ตามที่ผมเคยเข้านะครับ จุดที่ใช้ความพยายามคือจุดนี้นะครับ เพราะว่าจะให้มันเข้าหน้า wipe data factory reset กดนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มปิดเปิดผม เลือกหาอยู่ครับตอนนี้ บางท่านจะท้อนะครับเข้าไม่ได้ มันคล้ายๆว่ามันรอระบบนะครับ แล้วพอเรากดไปโดนตรงที่ระบบมันพร้อมมันก็จะขึ้นมาครับ นะขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เรามากดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมาที่ตัวคำว่า wipe data factory reset ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มปิดเปิดหนึ่งครั้งเข้าไป แล้วเลื่อนลงมาที่ yes แล้วกดปุ่มปิดเปิดอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ก็มารอนะครับ รอให้มันขึ้นมาหน้าให้บูตนะครับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกดปิดเปิดหนึ่งครั้งไปเพื่อทำการบูตเครื่องครับ แล้วต่อไปมันก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่ เรา ไม่ต้องทำอะไร ใช้เวลาในการบูตอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับ ผมจะตัดวิดีโอไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไปถึงจุดตรงที่ขึ้นมาหน้าปกติสำหรับเครื่องจีนพวกนี้นะครับ จะไม่มีการติดล็อก Gmail นะครับ เพราะว่า จะเป็นเครื่องที่รีเซ็ตแล้วก็จะคืนค่าโรงงานตามปกติเลยนะครับ อันนี้คือรีเซ็ตจบไปแล้วนะครับ มาดูกัน นี่ครับขึ้นมาหน้าปกติโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ขอบคุณมากครับมาฝากกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ